องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งการศึกษา เมืองแห่งคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี จังหวัดนนทบุรีจัดเป็นพื้นที่ในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 75 ของประเทศ แต่มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศ รองจากกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรีตั้งอยู่ในเขตที่ลาบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่ทั้งหมด 622 ตารางกิโลเมตรเศษ หรือประมาณ 388,939 ไร่ ภายในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 46 แห่งได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง เทศบาลนคร 2 แห่ง เทศบาลเมือง 10 แห่ง เทศบาลตำบล 10 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 23 แห่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ ครอบคลุมทั้งจังหวัด จัดตั้งขึ้นเพื่อบริการสาธารณะในเขตจังหวัด ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สาธารณสุข การส่งเสริมอาชีพ และโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค สาธารณูปการต่างๆ ตลอดทั้งสนับสนุนและประสานงานทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ๆ เพื่อบูรณาการพัฒนาท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ เกิดความคุ้มค่าและประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน โดยในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนั้น มีสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่ในทางนิติบัญญัติ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่กำหนดนโยบาย บริหารงาน บังคับบัญชา และรับผิดชอบบริหารกิจการของอบจ.ที่ได้แถลงนโยบายต่อสภา โดยมีปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดข้าราชการ และพนักงานทั้งหมดในสังกัดอบจ.ปฏิบัติหน้าที่นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย ภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองแห่งการศึกษา เมืองแห่งคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ร่วมส่งเสริมผลักดันให้จังหวัดนนทบุรีเป็นเมืองแห่งอนาคต โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาคนให้การศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกันเป็นลำดับแรก ควบคู่ไปกับการสร้างสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้ สู่การเปิดโอกาสด้านอาชีพ ให้ชาวนนทบุรีมีความสามารถทางด้านการแข่งขันที่สูงขึ้น ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีความแปรปรวนสูง ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม เราจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาจังหวัดนนทบุรีให้เป็นเมืองอัจฉริยะ สมาร์ท นนทบุรี อย่างแท้จริงและยั่งยืน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี รับผิดชอบพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งประกอบไปด้วย 6 อำเภอ อำเภอเมืองนนทบุรี อำเภอปากเกร็ด อำเภอบางบัวทอง อำเภอบางกรวย อำเภอบางใหญ่ และอำเภอไทรน้อย ในการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เป็นเมืองแห่งการศึกษา เมืองแห่งคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็เมืองแห่งสิ่งแวดล้อมที่ดี ในการบริหารงาน ทั้งฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ฝ่ายข้าราชการได้ร่วมมือกันในการที่จะผลักดันวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ให้เป็นรูปธรรม เพื่อพัฒนาเมืองในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีได้มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาด้านวิชาการให้กับเด็กนักเรียน โดยได้จัดหาบุคลากรด้านการศึกษาอย่างครบครัน เป็นทั้งครูที่เป็นครูไทยและครูต่างประเทศ เพื่อ มาสอนพัฒนาด้านวิชาการให้กับเด็กนักเรียน จากการดำเนินงานที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้จัดให้มีการศึกษาทั้งในรูปแบบของ Mini English Program และหลักสูตร English Program เต็มรูปแบบ นอกจากนั้นแล้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรียังสนับสนุนด้านกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้ มีพัฒนาการที่ดีประกอบไปด้วย การส่งเสริมด้านดนตรี การส่งเสริมด้านกีฬา ยังส่งเสริม ให้เด็กนักเรียนได้ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี โดยได้ส่งเสริมให้เด็ก มีการเรียนรู้ มีการแสดงเพื่อยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของเมืองนนทบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรียังส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรม โดยการกำหนดพฤติกรรมอันพึงประสงค์ไว้ 5 ประการ ได้แก่ เข้มแข็ง รวดเร็ว จริงจัง มีวินัย ใฝ่คุณธรรม คุณสมบัติทั้ง 5 ประการนี้ จะนำพาให้เด็กนักเรียน นำไปใช้ ในชีวิตประจำวัน อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ด้านคุณภาพชีวิตที่ดี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้ดำเนินการ ในด้านต่างๆ ดังนี้ ในด้าน โครงสร้างพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้ดำเนินการ ปรับปรุงก่อสร้างถนน ประปาไฟฟ้านะครับ สวนสาธารณะ ตลอดจนสนามกีฬา เพื่อให้ประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี งานด้านสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีได้ให้ความสำคัญ โดยได้รับโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจากกระทรวงสาธารณสุขจำนวนทั้งสิ้น 29 แห่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้จัดหาบุคลากรทางการแพทย์เพื่อให้มีความพร้อมที่จะให้บริการกับประชาชน ต่อมาก็มีการจัดหา เวชภัณฑ์ตลอดจนเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อ ให้บุคลากรทางการแพทย์มีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย แล้วก็สามารถที่จะให้บริการกับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านสวัสดิการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีได้ให้ความสำคัญในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ คนชรา ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหา วัสดุอุปกรณ์ ที่จะช่วยเหลือ การจัดหาอุดหนุน รายได้ให้กับผู้ด้อยโอกาส ตลอดจน การจัดทำโครงการ เพื่อส่งเสริม พัฒนาอาชีพ ต่างๆ ด้านสิ่งแวดล้อมที่ดี องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีหน้าที่หลักในการที่จะดำเนินการ ด้านสิ่งแวดล้อมในภาพรวมของจังหวัด โดย สิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการ อยู่ในขณะนี้ได้แก่การกำจัดขยะมูลฝอย ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้ดำเนินการจัดการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างครบวงจร ได้แก่ 1. การดำเนินการ กำจัดขยะมูลฝอยโดยการฝังกลบอย่างถูกวิธี 2. การดำเนินการกำจัดขยะมูลฝอยโดยการเผาแล้วก็แปลงเป็นไฟฟ้า แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้เพื่อนำมาพัฒนาท้องถิ่นต่อไป นอกจากนี้แล้วองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีได้นำเทคโนโลยีต่างๆมาประยุกต์ปรับใช้กับการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีไปสู่สมาร์ทซิตี้ในอนาคตต่อไป
นอกจากนี้โครงการต่างๆที่ได้เริ่มจัดทำหรืออยู่ระหว่างจัดทำอีกหลายโครงการ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรียังคงไม่หยุดพัฒนาจังหวัดนนทบุรีเพียงเท่านี้ ยังมีแผนหลายโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อตอบสนองการเติบโตของเมืองในยุคของโลกดิจิทัลที่อยู่บนพื้นฐานการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ในส่วนของอื่นๆที่อยู่ในรอบๆบริเวณสนามกีฬาเนี่ย อนาคตเราจะมีอาคารสำนักงานที่ย้ายจากที่แครายมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งที่เก่าเนี่ยมันคับแคบมาก ทางสำนักช่างเนี่ยก็ได้ดำเนินการโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงาน 15 ชั้น อีกประมาณ1 ปีครึ่ง ก็น่าจะแล้วเสร็จอบจ.นนทบุรีทั้งอบจ.ก็มาอยู่ที่นี่ทั้งหมด ก็จะทำให้การ ดูแลการบริหารในสนามกีฬาเนี่ยมีความ คล่องตัวยิ่งขึ้น อื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับการกีฬาก็จะมีอาคารเรื่องการของกองศึกษา ซึ่งสำนักช่างก็ดูแลอยู่ ในการ ควบคุมการออกแบบ แล้วก็เช่นอาคารโรงเรียนนานาชาติโรงเรียน Elite School นะครับ สามารถรองรับนักเรียนที่จะมาเรียนเนี่ยเป็นนักเรียน2ภาษา ก็ระยะเวลาการก่อสร้างก็ประมาณอีกปีครึ่งเหมือนกัน ส่วนอีกโครงหนึ่งซึ่งเราจ้างออกแบบซึ่งอยู่ประมาณหลัง scoreboard นะก็เป็นอาคารศูนย์เรียนรู้เป็นคล้ายๆของเป็นของ TK Park ที่จะเป็นจุดที่จะให้ประชาชนมาใช้เป็นห้องสมุด เยาวชนเนี่ยมีพื้นที่ในการแสดงออกในกิจกรรมของที่ตนเองอยากทำและอีกพื้นที่หนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่เป็น co-working space อาจจะให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมาใช้พื้นที่ในการทำงาน ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น อาจจะมีร้านกาแฟมีสระว่ายน้ำให้เด็กๆมาหัดฝึกว่ายน้ำถ้าโครงการในนี้แล้วเสร็จเนี่ยก็เป็นตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมของที่ประชาชนจะมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นี้ ได้ดีที่สุดครับ ทุกอาคารที่เราออกแบบเนี่ย ผมจะมีให้เขาออกแบบเป็นโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคา ซึ่งเป็นอาคารที่อนุรักษ์พลังงาน มีระบบโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคา ซึ่งเป็นการประหยัดพลังงานเยอะมาก เพราะว่าทั้งอาคารศูนย์เรียนรู้ทั้งอาคารจอดรถเนี่ยเราจะมีโซลาร์เซลล์เต็มพื้นที่หลังคาเลยครับคิดว่าประหยัดไฟได้เกิน 70-80% ของมูลค่าไฟที่ใช้อยู่ ก็เป็นอยากจะให้เป็นอาคารต้นแบบในการอนุรักษ์พลังงานครับ
และทั้งหมดนี้คือวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีที่มองเห็นถึงการแก้ปัญหาจากต้นเหตุด้วยให้ทุกคนมีการศึกษาที่เท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำพัฒนาลูกหลานให้เติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพและเป็นคนดีของสังคมได้ตลอดจนให้ยึดมั่นคุณลักษณะ 5 ประการซึ่งลูกหลานของเราจำเป็นต้องมีติดตัวไปคือความเข้มแข็งความรวดเร็วความจริงจังความมีวินัยฝ่ายคุณธรรมนอกจากศึกษาแล้วก็ยังต้องเน้นการพัฒนาส่งเสริมให้ประชาชนชาวนนทบุรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีและเติมเต็มความสุขรอบตัวด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดีอีกด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีทุกท่านให้ความร่วมมือกันสร้างและพัฒนาจังหวัดนนทบุรีให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ต่อไปตามวิสัยทัศน์อบจ.นนทบุรีที่มุ่งหวังให้จังหวัดนนทบุรีเป็นเมืองแห่งการศึกษาเมืองแห่งคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี